ฉันเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่สุสานในคืนนั้น คืนที่เกิดฆาตกรรมสะเทือนขวัญ เหยื่อคือคุณนายอัมพา เศรษฐีนีผู้โด่งดัง ฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลโลงศพของเธอ จนกว่าจะถึงพิธีฌาปนกิจในวันรุ่งขึ้น ตอนแรกทุกอย่างก็ปกติ แต่พอเข้าช่วงเที่ยงคืน ฉันเริ่มรู้สึกขนลุกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ฉันเดินสำรวจรอบๆ แต่ก็ไม่พบอะไร พอใกล้ตีสาม ฉันตัดสินใจเดินเข้าไปดูโลงศพคุณนายอัมพาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเปิดอยู่ ฉันรีบเข้าไปดูข้างใน ศพของคุณนายอัมพาหายไป ฉันแทบช็อก ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนตัวสั่น ฉันรีบโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจมาถึงและเริ่มทำการสอบสวน พวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันบอก จนกระทั่ง คุณยามครับ นี่มันรอยอะไรน่ะ เสียงตำรวจนายหนึ่งดังขึ้น ฉันเดินตามเข้าไป พบรอยเลือดลากยาวออกจากสุสาน ไปทางไหนไม่มีใครรู้ จนถึงทุกวันนี้ ฉันก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ใครฆ่าคุณนายอัมพา และที่สำคัญกว่านั้น ใครหรืออะไรเอาศพของเธอไป แล้วทำไม